เออ
เออเอามัน
ไหนวะ
มัน โอ้โห แม่ง เอ พี ซี แอล วี วี ไม่ใช่ เอ พี ซี ยิงกดชิบหายวิ่งฝ่าแล้วเนี่ย
เหนียวเหนียว
โอ้ โอ้โห
แหลกใช้ได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้มาก
ไอ้เหี้ยโดนจนได้
อยู่ เอ แล้วนะแบงค์ มา เอ กัน
กูอยู่ บี
บี บี โอ้โหตายทั้งคัน
ใครกระสุนหมดบอก
บียึดกำลังจะได้แล้ว
รู้เรื่องครับ
โอเค โอ้โห จรวด
โอ้
ข้างปาก
โอ้โห
หาแล้วมองไม่เห็น ตาพร่าตามัว
การคิวเลย ใช้เรื่องการคิว
กรานาดา โอ้โหบังเต็มหน้า
ซับเต็มเหนียว
คุมปืนไม่อยู่เลยวะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เออ โอ้ อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ยเหี้ย
หนักเกินไอ้เหี้ย อะไรบ้างวะเนี่ย
ช่วงเวลาอย่างนี้แหละ
ไปตอกเนี่ยความ
ลมจังถล่มจังเลยเนี่ย
ตอกนี้ยิงกันนานมาก เหมือนโปลิสจับขโมยเลยเหี้ย เหี้ยโดนไฟส่อง ผูกขาดการฮิวแต่เพียงผู้เดียวครับตรงนี้
สัตว์กูมาแย่ง
ผูกขาดการฮิว
เออ กูว่านะเว้ย กระจายไปฐานอื่นบ้างดีกว่า
แม่งดองกันอย่างเดียว เอากันไม่ลง แบงค์มีความเห็นว่าไง
กำลังมุดไป กำลังจะอ้อมไปด้านหลัง เอ อ้อมด้านหลัง เอ ดีกว่า
ไปด้วยนะ
เอาพวกมึงไปไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
เว้ย
โวิ่งหนีอย่างหมา
เชี่ยระเบิดหมดเว้ยอยากปาชิบหาย
นี่ มาตรงนี้ใครระเบิดหมดมาตรงนี้
มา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  ขอระเบิด
โอ้แม่ง โอ้ โอ้โห
เชี่ยกูชุบมึงไม่ทัน
มอต้าส้นตีน
มอต้า
เออโดนมอต้า
ไอ้เหี้ย ขวางกูซะอย่างนั้น
หูดับเลยกู
ไหนใครดับ
อืมไอ้เหี้ยแม่งถล่มอะไรกันวะ เราไม่กลัวมันอ้อมตูดมั้งเหรอวะเนี่ย
วัว ต้องทำ
เก็บพยาบาลไงมาเนี่ย
เก็บทำไมเรายืนเฉย
มอต้าอีกแล้ว
อ๋อเหรอ
เชี่ยเอ้ย ตอกนี้ไปไม่ได้แล้ว มันมีตัวคอยนี่อยู่คอยสปอตอยู่
ๆเฮ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ย
ว่าไงแล้ว
เอากูไม่รู้ว่ามึงรู้ตัวอีกหรอ
มึงจะรู้ได้ไงว่าใครจะชุบมึงมึงต้องเตรียมตัวตลอดว่ามึงจะเกิดหรือเปล่า แค่นั้นแหละ
จะนึกว่ามันจะตายแล้วไง
มึงต้องเตรียมตัวตลอดเวลาเวลามึงตายอ่ะ ว่ามันอาจจะมีคนชุบมึง
มึงต้องเอามือจับเมาส์ตลอดเวลาว่างั้นเถอะ
โอ้โดนปัดไอ้นี่แล้วว่ะบีรู้สึกจะเริ่มมีปัญหาแล้ว
ไอ้ เหี้ยแม่งเข้ามาแล้วอ่ะ
เออแม่งก็เอาจริงกับบีเหมือนกันพวกมันนะ
เราต้องไปยึดฐานอื่นบ้างเว้ย แต่ปัญหาคือกูติดอยู่ติดอยู่ตรงเนี้ย
รักมึงโดนกูชกใช่ไหมเมื่อกี้ เอ้ยตายไป
ไม่
เชี่ยเอ้ย
สัตว์นอก
ฐานอื่นดีกว่า
ไปได้ที่ไหนแล้วแม็ก
พวกกูจะไปไงไอ้เหี้ยไปไม่ได้ก็จะไปสัตว์
ชิบหาย เชี่ย hardcore จังวะ
ดึงดันอยู่แล้วกูอะ
แม่งโดนอุดอยู่เนี่ย สัส
กูมาเกิดที่อื่นแล้ว ไอ้เชี่ย
โอ้แบงค์กูอันดับหนึ่งเลยฮิวสัตว์เลยอะ ขาดการฮิวแต่เพียงผู้เดียว วันแหลกว่ะ บางจังหวะเลย
ไม่ตอนนี้รู้สึกจะไม่บางแล้วแหละจะเริ่มค่อนข้างเยอะแล้ว เอ้ยเมาส์
ไอ้เหี้ยกูตายจนได้ เวลากูตายไม่มีใครชุบ ดีจริงๆ
ก็มึงผูกขาดแต่เพียงผู้เดียวไม่ใช่เหรอ
กูแต่เจ็บใจว่ะ
โอ้มันแหลก
อย่าเพิ่งตายบัก ยังมีประโยชน์ต่อมึง
ไอสัตว์ใครเข้ามา
ปรับเมาส์หน่อย
ไอสัตว์ระเบิดหมด แม่ง
เริ่มเห็นความแหลกแล้วว่ามันแหลกยังไงตอนนี้
ในตอนนี้เริ่มแหลกเหี้ยจริงๆ โอ้โหไอสัตว์ หูอื้อเลยมึงระเบิด
อุ้ยเหี้ย
โอ้ระเบิดเฉียวหน้าเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเมา โอ้โห เออแป๊บเดียวแม่งโดนนี่ชิบหายเลย เอ๊
ไอ้เหี้ยกูชุบบานเลย ตรงนี้ที่เก็บเวลกูชัดๆเลย แม็ก หนึ่งนาฬิกา ตรงนี้แม่งศาลาพักใจใช่ไหม ใครจะตายแม่งมาตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง โดนจนได้กู
สัตว์ได้ A B แม่งโดนยึด ได้อย่างเสียอย่างจริง จะได้อย่างเลยเสียหลายอย่างจริง
ฝ่ายตรงข้ามแม่งแข็ง อุ้ยโอ้เรียบร้อย
มึงว่าถ้าเกิดเราไปอยู่สงครามจริงๆแบบนี้จะเยี่ยวราดปะวะ
เยี่ยวแตกเลยนะ ใครชุบกู หมอท่ายิงกูอีก ชุบกูมาทำไม
ไหนดีว่า
โอ้โห
หาย
เกือบมาเกิดตรงไอ้บั๊ก
หายไปเป็นดง
ตายกับแม่ง
หายไปเป็นดงเลยเฮียเมื่อกี้
มันคิวไปเลยดีกว่า ยังจะชุบกูอีกโอ้ยสัตว์
วิ่งไอ้เหี้ย
ชุบกูมาลำบาก
ยังไม่ทันจะวิ่งเลยกู
โอ
ชุบกูมาลำบากโดยแท้
้ โดนยิงหลัง
เหี้ย
วิ่ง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 ดิสัตว์วิ่งวิ่ง กูวิ่งไม่ได้ว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ย เปิด steyrc ดีกว่า ไอ้นี่มัน save ตัวเองหน่อย
ไม่ไม่ค่อย safe อะ เอาจริงอะ เดี๋ยวไฟเนี่ย เล่นเกมซ่อนให้แอบอยู่เนี่ย
ซุ่มอยู่ในตลาด
อยู่ในตลาดสดไอ้เหี้ยตลาดนัด
ตลาดนี้แม่งสดจริง คนมาแม่งก็ต้องสด
มีแต่เนื้อสด A B B B ยังยึดไม่ได้ B นี่ยากจริงอะไรจริง
อ้าว
แบงค์ขึ้นหลังคาดีกว่าปะ
โอ้โหโดนยึดหมดแล้ว แป๊บเดียว
แม่ง
ขึ้นหน้าไป
มึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย บีเหรอ
ยูบี
เออ
หนักจริงอะ
ตรงน้ำหนักอยู่แล้วล่ะ
มึงยิงสาดเข้าไปเลยบัก
โอ้แหลกนี้ก็ตายสิครับ
เฮ้ยเชี่ย เสียชีวิต
ไอ้หานี่จะโหดไปละ ไอ้เชี่ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะยิงสุนแม่งหมด
แม่งกูไม่อยู่แน่บีกูมาอยู่ข้างนอกดีกว่า ส่งแม่งเสียมไอ้เหี้ย
อีแม่งพลาดแต่พอ
ตรงบีแม่งโคตรเสียมเลยเสียมยิ่งกว่าจ่าย ตีชิบหายตรงนั้นอะ มายึด
อ้าวจะแพ้แล้วเหรอ
ชนะอยู่ตอนนี้เราชนะอยู่ พยายามยึดธงกลับไปให้เยอะ
อ้าวเหรอ
ๆโอเค ดีได้แล้วตอนนี้
Hostile soldier spotted. Over.
โอ้ ไม่ถนัดมือเลยให้ตาย
ไปบีแล้วใช่ไหมเนี่ย
เอ
แม่ง
ออกฟิลไปแล้ว
แม็กได้ใจผู้หญิง
ไอ้เหี้ยกำลังเปลี่ยนกระสุนใหม่
เฮ้ยเหี้ย ไม่มีใครสนใจศพกูเลย กูเป็นสัตว์
ไอ้เหี้ยมึงก็ให้สิทธิ์คนอื่นบ้างดิ
มันไม่มันไม่เล่นมันเองเหี้ย
<laughs>
ดูเลย สกอร์แม่ง